ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใสๆเด้งๆดึงๆเลยค่ะ โอ้หน่วยนี้หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าสิเอาได้บ่ สิเฒ่าบ่ บ่เฒ่าดอกค่ะ ยังใสกิ๊กอยู่ พยายามหาเอาแต่ดอกอ่อนๆนุ่มๆนะคะ อืมปาดไปเลย แต่ฉันมีแต่หน่วยใหญ่ๆมึงไง ตาสะอ่อนคักค่ะ เฮ้ยแต่ละหน่วยไหมค่ะ ตาสะอ่อน หน่วยละคำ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 คำตาสวดมันค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะมื้อนี้ก็ว่าสิพามาหาเก็บเห็ดตาโลเนาะค่ะมาเบิ่งเห็ดตาโลจากสาวแพรวเก็บไปมื้อนั้นเนาะสาวแพรวก็ไปลวกใส่ตู้ไว้เนาะค่ะกินกับตำบักกอเห็ดหวานกินแน่กับกะก้อยแน่แซ่บอยู่ค่ะแซ่บอีหลีเนาะบ่ได้เว้าอวยเห็ดเนาะค่ะเพราะว่าทางบ้านเก่าสาวแพรวทางยโสนะเพิ่นพากันกินเนาะค่ะเป็นเห็ดที่ นิยมนะคะแต่ว่าทางนี้เพิ่นสิบ่ค่อยนิยมกันเนาะเอามาเบิ่ง การเก็บเห็ดของเราเลยค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ เห็ดตาโล สองดอกแรกของเฮาเลยค่ะ อืมดอกนี้ ไปส่งเลยล่ะ เถาบ่เนี่ยเถาค่ะ หาเลือกเอาดอกบ่เถาเนาะค่ะ นี่ โอ้หน่วยนี้หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าสิเอาได้บ่ สิเถาบ่ บ่เฒ่าดอกค่ะ ยังใสกิ๊กอยู่ เฮาก็ไปทำความสะอาดอยู่บ้านคือเก่าเนาะค่ะ แพ้วก็สิเก็บใส่ถุงนี่แหละค่ะ พยายามหาเอาแต่ดอกอ่อนๆนุ่มๆนะคะ อืมปาดไปเลย นี่มันจะง่าย เขาจึงบ่ได้ปาดอีก นี่ค่ะอีกสองดอก เอาก็มีพี่น้องถามว่าสาวแพรวเจ้าส่งบ่เนาะส่งต่างจังหวัดบ่เนาะค่ะสาวแพรวก็เคยตอบว่า บ่ได้ส่งเนาะเพราะว่าแพรวบ่เคยส่งจักเทื่อเนาะแต่ว่าแพรวไปศึกษามาแล้วค่ะศึกษาวิธีส่งมาแล้วก็ ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังใดก็จังว่ากันเนาะค่ะ เอาได้พอดอกเนาะ เอาได้อยู่ค่ะ ปาดดอกนี้มากิ้งขี้ดินดีคัก <laughs> เป็นตะล่างยากแท้ กะสิบ่เอาเนาะค่ะเอาแต่ดอกนี่ดอก ดอกเกี้ยงดอกหลายอยู่ไหมค่ะมันบ่ได้หน่อยเนาะ มันออกใหญ่หลายอยู่ แล้วก็มีคนสอบถามแพ้วหลายอยู่เนาะค่ะว่า สาวแพ้วมันกินได้อีหลีบ่เนาะแพ้วก็ลงฮอดคลิปเดียวพุ่นละค่ะให้เบิ่งว่ากินได้เนาะค่ะแพ้วกินให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเห็ดแถวนี้เกิดใหญ่กันค่ะบ่เกิดเป็นกลุ่มคือตั้งแต่แพ้วถ่ายคลิปให้เบิ่งแต่ที่แรก มึงนี่อยากใหญ่กันอยู่ แต่ฐานมีแต่หน่วยใหญ่ๆมึงไง ถ้าสะอ่อนคักค่ะ มื่นมื่น เห็ดอันนี้ก็ต้องค่อยๆเก็บเอา เก็บไปไว้บ่ได้เนาะค่ะ เฮ้ยแต่ละหน่วยไหมค่ะ ตาสะอ่อน หน่วยละคำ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 คำตาสวดมันค่ะ นี่เป็นตาเอาบ่นี่เฒ่าแล้วค่ะหน่วยนี่นะ ใบไม้ ย่าน ใบไม้นี่ปิดตะกล้องเนาะค่ะ มันให้เที่ยวลักปิดตะกล้อง มันคือว่าจะเป็นกลุ่มคือ รอบบ่หันบุค่ะอันนี้ใหญ่อีดีเด้อค่ะ นี่แหละใหญ่เห็นมองแล้ว ดอกสองดอกบ่จะเป็นกลุ่มเป็น เงาเนาะค่ะ เก็บเห็ดตาโลนี่ เล็บดำดำเลยค่ะเบิ่ง ต้องเอาใส่ถุงน้ำด้วยเพราะว่ามันเหมือนมันหลุดมือ มือนั้นเห็นว่าค่ะสาวแพรวกำ กำไว้กำไว้มันก็หลุดไปนะคะ ก็อยากกำอยู่ บางดอกนี่เรื่องเหลืองบ่เอาเอาดอก ข้างๆกัน อืม มันมัน รัด น้อยนี่ไหม อุดมสมบูรณ์แท้ อุ้ย ตก ก็ต้องคิดยากเรื่องล้างค่ะล้างง่าย สำหรับสาวแพรวเด้โอ้เห็ดอันนี้ล้างง่าย เป็นทรงคือสีล้างยากเนาะค่ะแต่ว่าผู้ใดล้างบ่เป็นก็ว่ายากคือว่าล่ะค่ะ แต่ว่าป่านี่บ่เฒ่าปานป้าน เขาเอามือนั้นเนาะค่ะ เนี่ย มันบ่เฒ่าปานนั้น เพราะว่าบ่ค่อยเห็นดอกที่มันแตก มือนั้นดอกมันดอกเฒ่า แตกหลายเนาะค่ะไงทวนๆอยู่ เนี่ย มันก็มีแต่ดอกน้อยๆอ่อนๆเลยล่ะ ดอกใหญ่ก็ยังอ่อนอยู่นะคะที่เก็บไปว่างใดนี่ก็ได้ เนี่ย อันนี้บ่ได้ลีลาเด้อค่ะ อันเพราะว่ามันมืนเนาะ มันก็ต้อง สาเนี่ยล่ะค่ะ <laughs> ย่านพ่อแม่พี่น้องว่าเออสาวแพรวคือเก็บเห็ดลีลาเถอะ ย่านย่านถือว่าคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ลีลาเด้อค่ะ มันต้องเก็บค่อยเก็บเอาอีหลีเห็ดอันเนี้ย รถก็ขึ้นโคกบ่ถอดบ่ถอยเนาะค่ะ เก็บไปพอกินคือเก่าเนาะค่ะเนาะบ่เอาไปหลาย ดอกน้อยๆยังอากลากอยู่ค่ะ เต็มอยู่ดอกน้อยๆก็ได้ เบิ่งอันนี้ค่ะหน่วยบักน้อย หัวอีกหน่วยหนึ่งใส่กิ้งลิงอยู่ค่ะ งามๆเลย นี่แต่ดอกงามๆค่ะ ดอกนี้อยากเถาแล้วค่ะนี่ มาเถาค่ะ เอาแพ้วก็สิพอแล้วเนาะค่ะ เอาไปพอได้อยากได้กินเนาะค่ะเนี่ย นี่แต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยมึงเนี่ย แต่ละไข่เนาะค่ะมึงเนี่ยขาวขาวใสใสแต่ว่ามือนี้แพ้วเก็บบ่สะอาดปานมือนั้นเนาะค่ะมือนั้นแพ้วรูปออกคักเติบอยู่เนาะค่ะแต่ว่าเก็บไปแบบนี้ก็ล้างง่ายคือเก่าเนาะค่ะมันก็มีวิธีล้างของมันอยู่เนาะค่ะ แพ้วก็เลยบ่ได้ซีเรียสปานใดเนาะเก็บไปจังซี่ล่ะเฮาก็ไปล้างออกคราวเดียวมื้อนั้นแพ้วล้างใสติ้งลิงโอ้เป็นตาอยากได้กินคือหยังนี่ค่ะเนี่ยเอาท่านใดที่ว่าสนใจก็แพ้วก็ได้บอกในคลิปนำแล้วเนาะค่ะเนาะก็ลองทักเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ ทักเข้ามาเบิ่งทักเข้ามาสอบถามกันได้ละค่ะถ้าพี่น้องสนใจเนาะแพ้วก็ไปหาศึกษาวิธีมากคือกันเนาะค่ะแพ้วก็อยากส่งให้พ่อแม่พี่น้องได้กินคือกันเนาะค่ะบ่ อยากกินแต่ผู้เดียวเนาะก็ คิดพ้อเวลาเจ้าของอยากตะกี้ก็หาบ่ฮู้จักหม่องหาเนาะค่ะมาอยู่ใหม่ๆเนาะบ่ฮู้ว่ามันมีเนาะ ก็คืออยาก ก็พอแต่มาเห็นแล้วแล้วเนี่ยโอ้ก็เก็บไปกินซุปีเนาะค่ะเนี่ย กินได้เนาะแต่ส่วนมากก็สิมีพี่น้องหลายๆคนถ้าเขามาถามว่าสาวแพรวมันกินได้ตีกินได้อีหลีตีบ่เบี้ยตีเนาะมันก็บ่เบี้ยได้ค่ะสาวแพรวกินมาแต่ใดเท่าใดแล้วเนาะค่ะกินมาแต่น้อยจนว่าใหญ่แล้วเนาะค่ะแม่เพิ่นก็หาสู่อยากสู่กินเนาะแต่ทางบ้านเก่าแพรวนะทางยโสนะเพิ่น นิยมกินกันเนาะค่ะแต่ว่าทางนี้บ่นิยมอีหลีค่ะพี่น้องหรือว่าเพิ่นบ่ทันได้รู้ว่ามันกินได้เนาะเมื่อคันนี้มีผู้เฒ่าผู้นึงเพิ่นก็ถามสาวแพรวเด้อค่ะเพิ่นเห็นสาวแพรวเก็บเนาะเพิ่นก็ถามว่าเอาอีหลามันกินได้ติเฮ็ดจั่งใดกินเนาะแพรวก็บอกวิธีเพิ่นไปเนาะค่ะแล้วก็เพิ่นก็เก็บเอาบ่หลายเนาะเพิ่นก็ว่าแม่เก็บไปลองซิมเบิ่งก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเอ้าก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆว่ามันกินได้แบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนี่ย แบ่งปันเฮาก็บ่ได้ว่าแพงเนาะพี่น้องเนาะว่า บ่บอกเพิ่นเนาะค่ะสาวแพรก็บอกเพิ่นเบิดเนาะว่าเฮ็ดวิธีเฮ็ดจั่งใดกินจั่งใดเนาะก็บอกเพิ่นเบิดแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แพรก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรพาไปนำเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ